คุณหมอก็รู้กลไกการออกฤทธิ์เภสัชกรก็รู้ แต่ คนไข้หรือว่า คนที่ กินยาเองเนี่ยยังไม่รู้ นะครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเกร็ดยาน่ารู้คู่บ้าน อีกครั้งหนึ่งจะพูดถึงเรื่องของยาความดัน ตัวหนึ่งครับ ที่ทำให้เกิดอาการข้างเคียงที่สำคัญนะครับ เมื่อ ผลงานวิจัยล่าสุดนะครับบอกว่ามันเหนี่ยวนำทำให้เกิด อาการเกาต์ได้นะครับดังนั้น ท่านควรจะรู้ไว้สักนิดนึงว่าได้ทานยาตัวนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ยาดังกล่าวก็คือ HCTZ หรือไฮโดรคลอโรไทอะไซด์นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเม็ดสีส้มเล็กๆบางท่านก็อาจจะกินแค่ครึ่งเม็ดนะบางท่านก็กิน25 มิลลิกรัมนะครับ ไฮโดรคลอโรไทอะไซด์นะครับ อาการข้างเคียง จากกลไกการออกฤทธิ์ของยาคือ ขับปัสสาวะนะครับ ลดการดูดกลับของโซเดียมนะครับ ดังนั้น ในระบบก็จะทำให้น้ำ ในหลอดเลือดลดลงนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ความดันลดลงนะครับ แต่พอไปนานๆเนี่ยยาตัวนี้เนี่ยจะออกฤทธิ์ในเรื่องของทำให้หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นสูงขึ้นนะครับลดอาการ หลอดเลือดแข็งนะครับซึ่ง ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้หลอดเลือด แตกตีบตันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ แต่พอนานๆไปเนี่ยบางท่านนะ 5-10% อีกแล้วนะครับก็อาจจะก่อให้เกิดเรื่องของอาการเกาต์ หรือ uric acid สูงในเลือดนะครับ เรา ถ้ามีอาการนะครับหรือถ้าเป็นการรักษาตามมาตรฐานก็จะมีการเจาะเลือดประจำปีอยู่แล้วนะครับถ้าได้รับยาตัวนี้อยู่นะครับ ครับตามกลไกของยานะครับช่วยขับปัสสาวะ และ ทำให้เกิดอาการข้างเคียงที่เกิดจากกลไกของมันนั่นเองนะครับ เมื่อทานยาไปนานๆก็อาจจะเหนี่ยวนำทำให้เกิด uric acid สูงในเลือดนะครับซึ่งก็จะเป็นกระบวนการหนึ่งที่จะทำให้เกิดการเกาต์ได้นะครับหรือมีการปวดตามข้อ แก้ไขโดยนะครับกลับไปพบแพทย์ เพื่อแจ้งสิ่งที่เราเป็นอยู่นะครับ ก็แพทย์ก็จะมีการปรับเปลี่ยนยาให้ ยาลดความดันเราไม่ต้องกังวลครับมีหลายตัวมีกลไกกันหลายอย่างนะครับการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ท่านจะต้องฝึกการดื่มน้ำ นะครับเราจะดื่มน้ำทีละครึ่งแก้วนะครับไม่ต้องทานเยอะนะฮะ แต่ทานบ่อยๆเอาตัวนี้ก็จะช่วยขับยูริกได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ทางนั้นทางนี้ถ้าผลการวินิจฉัยออกมายังไง ก็ให้รับการรักษาตามที่ แพทย์ ให้การรักษามานะครับ สรุปวันนี้เรื่องของ HCTZ ก็เป็นยาความดันที่ใช้กันมานานนะครับ แต่ก่อนใช้เป็นตัวแรกนะครับในเรื่องของการลดความดันนะครับจะช่วยขับปัสสาวะก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำให้หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นสูงขึ้นนะครับทำให้ ลดความเสี่ยงที่จะเกิดไม่ว่าจะเกิดจากหลอดเลือดสมองหรือหัวใจก็ตามนะครับ อาการข้างเคียงที่ว่านะครับ สามารถที่จะแก้ไขได้มีการปรับเปลี่ยนได้โดยการให้ ขอไปให้คำปรึกษาจากแพทย์นะครับว่าจะปรับเปลี่ยนยังไงนะครับเนาะ กลไกการออกฤทธิ์แพทย์รู้เภสัชรู้ คนไข้ก็ต้องรู้ด้วยนะครับ เราจะเป็น คนไข้ที่เข้าใจในการใช้ยาเพื่อ ให้ผลการรักษาที่ดีที่สุดนะครับ วันนี้ขอบคุณครับโปรดติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ
One, two, three, come on!
แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่ แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำงานบุญอยู่